นับถอยหลังอีกไม่กี่วัน การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนแผ่นดินอาทิตย์อุทัยศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง จะเปิดฉากอย่างเป็นทางการ ให้แฟนกีฬาจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกได้ร่วมสนุกกันอย่างเต็มอิ่ม ณ สังเวียนไซตามะซูเปอร์อารีนาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ เริ่มการแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยโดยเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ONE ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยมีนักกีฬาซุปเปอร์สตาร์คู่ไฮไลท์ขึ้นเวที เปิดเผยถึงความพร้อมไฟต์ล่าสุดต่อหน้าสื่อมวลชนให้รับทราบ ศึกครั้งนี้รับประกันความเดือดด้วยการขนนักกีฬาชั้นแนวหน้าของโลกมาปะทะฝีมือกันทั้งหมด สิบสี่ คู่ โดยมีเข็มขัดชิงแชมป์โลก ONE เป็นเดิมพันมากถึง ห้า เส้นด้วย ซึ่งมีตัวแทนนักกีฬาจากไทยร่วมโชว์ผลงานถึง เก้า คน และมี ห้า คนที่จะได้ทำศึกเดิมพันเข็มขัด สี่ เส้นภายในอีเวนต์เดียว โอกาสนี้ได้รับเกียรติจากบิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ONE Championship เป็นผู้เปิดงาน พร้อมกับพูดถึงความพร้อมที่น่าสนใจในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่พร้อมมอบประสบการณ์สุดล้ำค่าให้กับผู้ชมแบบลืมไม่ลงแนวคิดหลักของศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คือญี่ปุ่นปะทะทั่วโลกไม่เคยมีรายการไหนที่เราจะได้เห็นนักสู้ที่เก่งที่สุดของญี่ปุ่นต่อสู้เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของประเทศกับนักสู้ที่เก่งที่สุดจากทั่วโลกมากขนาดนี้มาก่อน มันน่าตื่นเต้นจริงๆที่จะได้นำนักสู้เก่งๆจากทุกสารทิศมาแข่งขันกันที่นี่ ผมพยายามจัดไฟระหว่างทาเครุปะทะรถถังมานานแล้ว และผมทายว่าคู่นี้จะต้องมีการโดนน็อกไม่ว่าจะทาเครุน็อกรถถังหรือรถถังน็อกทาเครุคู่นี้จะต้องเป็นไฟท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์คิกบ็อกซิ่งในรอบ หกสิบ ปี แฟนๆจากทั่วโลกต่างตื่นเต้นและจะเป็นไฟท์ที่ดุเดือดมาก สำหรับคู่เอกของรายการทาเครุเซกาวะซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจเจ้าถิ่นพร้อมบู๊กับรถถังจิตเมืองนนท์อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทซุปเปอร์ไฟท์ห้ายกโดยทาเครุออกมาแสดงความมั่นใจก่อนชก โดยระบุว่าผมชกใน เค วัน ตั้งแต่เปิดตัวจนเป็นแชมป์สามรุ่น สำหรับผมนี่คือความท้าทายครั้งสุดท้ายในอาชีพของตัวเอง เหตุผลที่ผมอยากเจอรถถัง เพราะเขาคือเบอร์หนึ่ง เขาเคยครองแชมป์มาอย่างยาวนาน และผมต้องการเป็นที่หนึ่งของโลก ผมจะต้องสู้กับเขา ด้านรถถังได้เปิดใจว่าผมเองก็อดใจรอไม่ไหวที่จะได้เจอกับทาเครุเช่นกัน ผมติดตามทาเครุตั้งแต่ก่อนเขาเซ็นสัญญาเข้าสู่ ONE Championship เขามีดีกรีเป็นถึงแชมป์ เค วัน ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราได้เจอกัน ผมเป็นตัวแทนนักกีฬาไทย และอยากทำผลงานให้ดีที่สุด ผมจะสู้ให้ดุเดือดที่สุด สมกับแฟนมวยรอคอยขณะที่คู่รองตะวันฉาย พี เค แสนชัย แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท ขอข้ามสายล่าความสำเร็จในกติกาคิกบ็อกซิ่ง ประกาศท้าชน มาซาอากิโนอิริ ในศึกชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาล โดยตะวันฉายได้เปิดใจว่าไฟต์นี้ผมมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งผมได้ศึกษาดูผลงานของมาซาอากิตลอดเขาเป็นมวยที่ต่อยหมัดและเตะขาได้น่ากลัวและครั้งนี้ชกที่ญี่ปุ่นด้วยเขาคงไม่ยอมง่ายๆผมจะไม่ประมาทคู่ชกอย่างแน่นอนและต้องทำเต็มที่ในไฟต์นี้ส่วนฝั่งมาซาอากิเปิดเผยด้วยความมั่นใจว่าผมตื่นเต้นกับไฟต์นี้และอยากชกกับตะวันฉายจริงๆผมตั้งตารอคอยไฟต์นี้มานานและรู้ว่าเขาเป็นนักชกที่เก่งมากๆไม่เฉพาะมวยไทยแต่คิกบ็อกซิ่งด้วยผมอยากพิสูจน์ฝีมือตัวเองใน ONE Championship อยากให้ทุกคนติดตามไฟต์นี้มากๆคู่ต่อมาที่หลายคนสนใจซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทและมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทลุยรีแมตช์ป้องกันบัลลังก์มวยไทยจากนาบิลอานานเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกเฉพาะกาลงานนี้ซุปเปอร์เล็กแสดงความยินดีถึงการกลับมาชกที่ญี่ปุ่นอีกครั้งว่าผมรู้สึกดีใจที่บอสชาตรีได้นำผมกลับมาชกที่ญี่ปุ่นซึ่งครั้งนี้เป็นการต่อสู้ในรูปแบบมวยไทยผมรู้สึกตื่นเต้นจะได้นำแม่ไม้มวยไทยเข้ามาโชว์ที่นี่อีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ทุกคนจะได้เห็นแม่ไม้มวยไทยในรูปแบบของผมขณะที่นาบิลเผยถึงความพร้อมล่าสุดก่อนเจอคู่ปรับเก่าผมชกกับพี่ซุปเปอร์เล็กครั้งแรกเมื่อราวสองปีก่อนจากวันนั้นผมเติบโตขึ้นมากและได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างสำหรับไฟต์นี้การเจอกันภาคที่สองผมจะทำให้เต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะและขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยให้กำลังใจผมข้ามไปที่การดวลกันของสองอดีตราชันคิกบ็อกซิ่งระหว่างโจนาธานดิเบรานักชกมากฝีมือจากอิตาลีแคนาดาปะทะกับทางด้าน สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวจอมบูรุ่นใหญ่โดยมีเข็มขัด ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทเฉพาะกาลเป็นเดิมพันทางด้านโจนาธานเผยความรู้สึกถึงการได้ชกกับรุ่นพี่จอมเก๋าอย่าง สาม เอ ว่าผมต้องขอบคุณบอสชาตรีและ ONE Championship ที่ให้ผมได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในอีเวนต์ใหญ่ที่ญี่ปุ่นครั้งนี้นับเป็นเกียรติมากที่ได้มีโอกาสแข่งขันที่นี่กับตำนานอย่าง สาม เอ ส่วน สาม เอ ตอบกลับแบบคมคายน่าประทับใจผมรู้สึกดีใจที่ได้มาชกที่ญี่ปุ่นคู่ชกคือดิเบร่าเขาเป็นนักมวยที่เก่งในกติกาคิกบ็อกซิ่งแต่ผมจะมาชนะเขาเพื่อเอาเข็มขัดกลับประเทศไทยให้ได้ผมเชื่อว่าในโลกใบนี้มีสิ่งมหัศจรรย์และผมจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขปิดท้ายที่เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโลงต้มแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทเตรียมขึ้นป้องกันบัลลังก์ครั้งแรกจากคานะโมริโมโตะผู้ท้าชิงสาวดีกรีแชมป์คิกบ็อกซิ่งที่หวังโชว์ฟอร์มเก่งชิงเข็มขัดมาครองในบ้านเกิดให้ได้โดยเพชรจีจ้าเผยถึงศึกสำคัญในครั้งนี้ไฟต์นี้เป็นครั้งแรกที่มาชกในต่างประเทศและได้มาเจอกับคานะซึ่งเป็นนักมวยที่เก่งมีความรวดเร็วและใช้หมัดได้ดี ดูเขาชกตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามา ONE เขาเป็นแชมป์ เค วัน หลายเส้น งานนี้สู้กันสนุกอย่างแน่นอน เพราะต่างคนต่างตั้งใจจะเปิดเกมแรก ตนเองจะชกให้เต็มที่ที่สุด โอกาสนี้คานะตอบกลับแบบไว้ลายเจ้าบ้าน ฉันรู้สึกซาบซึ้งมากกับการได้ชิงแชมป์โลกในประเทศญี่ปุ่น ฉันคิดว่าเพชรจีจ้า คือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของฉัน และแข็งแกร่งที่สุดในรุ่นอะตอมเวทด้วย แต่คนเดียวที่จะชนะเธอคือฉัน ฉันจึงตั้งตารอไฟต์นี้ และอยากชิงเข็มขัดมาครองให้ได้นอกจากนี้ยังมีนักกีฬาเข้าร่วมการแถลงข่าว อาทิ อาเดโน โมราเอส จากบราซิล ซึ่งจะเปิดศึกชิงเข็มขัด ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวทที่ว่าง เจอกับคู่ปรับเก่า ยูยะ วากามัตสึ นักชกเจ้าถิ่น และมารัสกิกอเรียน เทพคิกบ็อกซิ่งจากอาร์เมเนีย ที่จะวัดฝีมือกับอีกหนึ่งนักชกเจ้าบ้าน อย่างอากิโมโตะ โอโนะ โดยทั้งหมดนี้พร้อมสู้กันสุดฝีมือ เพื่อให้สมฐานะงานใหญ่ระดับโลก ศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ เริ่มแข่งขันเวลา สิบสี่ นาฬิกา รับชมในรูปแบบของ Pay Per View เท่านั้น โดยแฟนกีฬาที่รับชมในประเทศไทย สามารถซื้อแบบ Pay Per View ในราคาสุดคุ้ม เพียงแค่ สองร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม และยังมีสิทธิ์ลุ้นรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาท เป็นรางวัลพิเศษอีกด้วย